DJ Playlist by DJ อ้อมค่ะ
แน่นอนนะคะนี่คือ playlist นะคะที่เราช่วยกันเลือกค่ะคุณผู้ฟังเราเริ่มต้นกันตั้งแต่อันดับที่10อันดับที่7ค่ะกลับไปก่อนได้ไหมนะคะหนุ่มกะลากับโยบอยทีเจนะคะเป็น playlist of the week ต่อกันที่รักไปทำไมลืมเขาได้ยังแฟนเก่าคนโปรดวันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละแล้วก็ปิดท้ายกันที่คิดไม่ออกสำหรับเสียง jingle อันนี้นะคะคงต้องบอกคุณผู้ฟังว่าสำหรับใครที่เพิ่งเปิดวิทยุขึ้นมาอาจจะบอกว่าอ้าวนี่ได้เวลาเปลี่ยน sound ใหม่กันแล้วเหรอเพราะปกติเราจะเปลี่ยนทุกๆต้นปีใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นที่ผ่านมาก็จะเป็นเสียงอ้อมอ่านเองแต่รอบนี้เนี่ยเป็นเสียงเด็กเล็กค่ะซึ่ง original อ้อมเปิดไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้วบอกว่า เขาเป็นแฟนรายการ อาจจะอายุน้อยสุดในตอนนี้หรือเปล่าอันนี้อ้อมไม่แน่ใจแล้วอ้อมก็เลยบอกว่า ขอเอาเสียงเนี้ยมาขออนุญาตให้ทางรายการอ่ะ ฝากบอกว่าขอเอามาใช้ในชั่วโมงของอ้อมได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะมีความรู้สึกว่าน่ารักดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราควรจะต้อง ตอบแทนเขาหน่อยเพราะอย่างที่เราบอกคุณผู้ฟังว่าเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามีคนมาลงเสียงที่ออฟฟิศหรือคนที่ไปอ่าน spot เนี่ยเราก็ต้องมีค่าน้ำมันให้เขาหรือว่าค่าทำงานให้เขา อันนี้เด็กเล็ก <laughs> แล้วเขาก็มีเพลงที่เขาชอบอ้อมก็เลยจะขออนุญาตโฟนอินถามเขาว่าเขาอยากฟังเพลงอะไร ซึ่งถามว่าอ้อมตื่นเต้นไหม อ้อมว่าจริงๆอ้อมตื่นเต้นนะอ้อมไม่ได้รับสายกับคุณผู้ฟังมานานมากแล้วด้วยแล้วเป็นไซส์เล็กอะไซส์เด็กนะคะสวัสดีน้องกอบัวค่ะ
สวัสดีค่ะ
กอบัวค่ะนี่พี่อ้อมนะคะ เรียกตัวเองว่าพี่อ้อมด้วย กอบัวสบายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะกอบัวฟัง EFM ทุกวันไหมคะ
บางวันค่ะ
ฟังบางวันเหรอแล้วฟังช่วงไหนบ้างคะ
เช้ากับเย็นค่ะ
เช้ากับเย็นอ๋อตอนไปโรงเรียนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
กอบัวเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะ
คอนคอเดียนค่ะ
อีกทีสิ
คอนคอเดียน
ถึงขอเซนคอเดียนเหรออ่ะแล้วเรียนชั้นอะไร
ป.2ค่ะ
ป.2 ไปโรงเรียนเป็นยังไงบ้างกอบัวเล่าให้พี่อ้อมฟังได้ไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกชอบไปโรงเรียนไหมหรือชอบเรียนอยู่ที่บ้าน
ชอบไปโรงเรียนค่ะ
ชอบไปโรงเรียนอ๋อแสดงว่าชอบไปวิ่งเล่นอย่างนี้ไปวิ่งเล่นกับเพื่อนปะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วกอบัวต้องตื่นกี่โมงคะ ตอนเช้า
6:30ค่ะ
6:30อ๋อแล้วโรงเรียนเข้ากี่โมงคะ
7:30ค่ะ
7:30อ๋อแปลว่าโรงเรียนไม่ได้ไกลจากบ้านมากยังได้ถือว่าเป็นเด็กที่ยังได้นอนนะคะคุณผู้ฟังก็อ้อมถือว่า สุขภาพน่าจะโอเคอยู่เพราะฉะนั้นน้องกลัวบัวขาขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งเสียง ดีเจ playlist กับดีเจอ้อมค่ะมาให้ก็บัวว่าพี่อ้อมชื่ออ้อมหรือชื่ออ้อมค่ะ
อ้อม
<laughs> ชื่ออ้อมใช่ไหมแล้วก็ลงท้ายว่าค่ะเป็นผู้หญิงใช่ไหมวันนี้น้องกลัวบัวอยากฟังเพลงอะไรคะ
เพียงแต่เรื่องคนอื่นของพี่อิงค่ะ
อ๋อแสดงว่าหนูชอบพี่อิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นไหนลองพูดเข้าเพลงได้ไหม ไหนลอง
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอางั้นเราพูดอะไรกับพี่อิงได้ไหม ถ้าพี่อิงฟังอยู่หนูอยากบอกพี่อิงว่าอะไร
พ่อหนูชอบมาก
อ๋อหนูชอบมากเนาะหนูถ้ามีโอกาสนะคะก็เดี๋ยวถ้ามีพี่อิงมีคอนเสิร์ตที่เราไปดูได้เราจะได้ไปดูกันเนาะดีไหมกอบัว
ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณสำหรับเสียงที่ส่งมานะคะกอบัวขา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโถแม่คุณ กอบัวชอบพี่อิงมากค่ะ อย่างน้อยอ้อมก็ได้ตอบแทนว่า ลงเสียงมาให้อ้อมแล้วอ้อมใช้งานได้ โดยที่อ้อมไม่ได้คาดการณ์อะไรไว้ก่อนเลยนี่คือเก่งแต่เรื่องคนอื่นค่ะ
ใครจะมา